สวัสดีครับ ผมแป๊ะนะครับ จากเต็นท์เคออโต้คาร์ชลบุรีบางแสน วันนี้ครับ มาพร้อมลมหนาว หน้าหนาวแล้วครับ มากับรถเล็กๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยนะครับ วันนี้เรามากับรถเล็กๆ เขาเรียกอีโก้คาร์เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี กับ Mitsubishi Mirage ตัวท็อป หนึ่งจุดสอง GLS Limited นะครับ อ้าว ไฟมา สปอตไลท์มา สีเดิมทั้งคัน ไม่เคยเก็บสีบางไหมครับ ฟังเสียงดู รุ่นท็อปนะครับ ไล่มา กุญแจเป็นกุญแจ keyless go เวลาล็อกกดจากตรงนี้ปั๊บ ล็อกเลย เห็นไหมครับ พอล็อกปั๊บปิดเลย เวลาเปิดปั๊บกดตรงนี้อีกทีครับ เพราะกุญแจอยู่ในตัวผม เห็นไหมครับ เปิดเข้าไปนั่งได้เลย โอเค ไล่มาครับ เมื่อกี้บอกไว้ยังครับ มากับล้อแม็กขอบ สิบห้า สวยๆ อ่า ล้อแม็กเปลี่ยนให้เรียบร้อย บั้นท้ายก็เหมือนกัน เวลาล็อกเปิดปิดได้ถูกมุดล็อกรถล็อกอยู่ก็กดตรงนี้ นี่คือล็อกแล้ว เห็นไหมฮะ เปิดไม่ได้ เวลาจะเปิดกุญแจอยู่ในนี้ก็กดตรงนี้ ก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ สวยครับ น็อตไม่เคยขยับ เพราะไม่เคยแกะนะครับ รอยอาร์คอยู่ครบ ซีลเดิมเพราะรถไม่เคยเก็บสีนะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ถอยหลัง เบาะหลังเป็น หกสิบ สี่สิบ พับได้ครับ เหมือนกัน พับวางของราบยาวได้ ทั้งสองด้าน เวลาเราจะทุกสัมภาระอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ อ้าว มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม และก้านปัดน้ำฝนท้ายนะครับ เขียนเลยว่า Mitsubishi Mirage นะครับ Mitsubishi Mirage นะครับ รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ด้านท้าย อ่ะ เรามาเปิดดูภายในกัน อย่างแรกครับ เบาะสะอาดมากนะครับ เบาะสะอาดสะอ้านมาก เจ้าของนี่ใช้อย่างซุปเปอร์รักษาเลย push start ครับ เหยียบเบรกกดเลย เห็นไหมครับ กด push start เลยนะครับ พอกด push start เสร็จนะครับ อธิบายเพิ่มเติม มีแอร์แบ็กฝั่งคนขับ มีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้าง อืม รุ่นท็อปจะมีจอนะครับ ทัชสกรีนที่เล่น ซี ดี ดี วี ดี ยู เอส บี ต่อโหมดอะไรต่างๆ ได้หมดนะครับ รุ่นท็อปจะเป็นแอร์ดิจิตอลเห็นไหมครับ ปรับเลขเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ปรับอุณหภูมิความเย็นเป็นดิจิตอลเห็นไหมครับ ได้เลยเห็นไหมครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ อ่า เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ เห็นไหมครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ เขาเรียกเกียร์ราง ตัวนี้เขาเรียกเกียร์รางนะครับ ช่องวางของมีตั้งแต่ที่วางตรงนี้ วางมุมนี้ วางช่องนี้ วางตรงนี้ โอ้ สมบูรณ์ครับ เห็นรถเล็กๆอย่างเงี้ยครับ บอกไว้ได้เลยมีแม้กระทั่งไฟส่องอ่านหนังสือ เห็นไหมครับ กระจกมองฝั่งคนขับโอ้ครบหมดกระจกปรับข้างก็เป็นไฟฟ้านะครับ กระ <coughs> จกทุกด้านเป็นไฟฟ้าหมดนะครับ เป็น push start เน้นเลยว่าเป็น push start ผมจะลองนั่งด้านหลังให้ดูนะครับผมจะลองนั่งด้านหลังให้ดูนะครับ จะเห็นเลยว่า ถึงจะเป็นรถอีโก้คาร์เล็กๆผมสูงร้อยเจ็ดสิบสองอ่ะ ไม่แคบอ่ะดูเอ ไม่แคบอ่ะโอ้โห headroom ก็เหลือ ด้านเข่าก็เหลือ วางของใส่ของได้อีกสัมภาระเยอะมากมาย มีลำโพง ด้านหลังมีลำโพงด้านหน้าครบหมดโอ้ใช้ได้เลยครับ เป็นอีโก้คาร์ที่น่าใช้อีกคันหนึ่งครับของค่ายมิตซูบิชินะครับอ้าวเรามาดูเครื่องกันฟลิป เครื่องใหม่เอี่ยม น็อตไม่เคยแกะ เห็นไหมครับทั้งสองฝั่งซีลเดิมหมดสติ๊กเกอร์ก็อยู่ครบ นี่คือขุมพลังเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี คานหน้าเดิมหมด นะครับ บอกไว้นิดนึงครับ รถเล็กๆเนี่ย มันต้องสีสดใสแบบเนี้ย มันถึงจะมองเห็นชัดๆถึงจะเด่นนะครับ คันนี้เป็นรถปีสิบสองราคา สองแสนสามหมื่น บาท ฟรีดาวน์ฟรีประกันฟรีน้ำมันเต็มถังฟรีล้างรถหนึ่งปีผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อย คนที่ต้องการหารถราคาที่ผ่อนแบบสบายๆนี่ครับ ฟรีหมด ผ่อนเดือนละแค่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ใครสนใจ กดเข้ามาถามดู นะครับว่าไอ้อย่างฉันจะซื้อได้ไหม อย่างฉันติดไอ้นั่นได้ไหมไอ้นี่ได้ไหมเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือ อีโก้คาร์ที่อยากหาไม่ใช่มิตซูยี่ห้ออื่นมีไหมก็มีครับแต่ต้องกดเข้ามาครับที่เบอร์ด้านล่างครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สอง เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ เลยชื่อแป๊ะนะครับและอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด หก เค เอ ออโต้คาร์ของเราเปิดมาปีนี้ปีที่ยี่สิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นผมฝากไว้ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์เปิดหมด บางคนบอกว่าเอ้ยมาไม่ถูกอยู่บนถนนสุขุมวิททางจะไปบางแสนทางจะไปจตุจักรรั้วติดกับโรงเรียนอนุบาลภักดีพันธ์นะครับถ้าสนใจยังไง ฝากคันนี้ไปหนึ่งคันและเข้ามาดูนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ